ตำนานบ้านรูปยิ้มเมืองหาดใหญ่ บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ซอย 7 ราษฎร์อุทิศ เป็นสถานที่ลองของสำหรับวัยรุ่นในยุค 90 คนในยุคนั้นต่างรู้จักกันดีถึงความน่ากลัวของบ้านหลังนี้ เนื่องจากหน้าบ้านมีรูปขาวดำของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว แต่ลูกหลานได้นำรูปของเธอมาวางไว้ที่หน้าบ้าน คนที่ผ่านสัญจรไปมา บางคนจะเห็นว่ารูปนี้กำลังยิ้ม บางคนก็จะเห็นว่ากำลังโกรธ มีคนเคยมาลองของ ก็ต้องพบกับเรื่องไม่ดี จนต้องมาจุดธูปขอขมา ตามตำนานเล่าขานต่อกันมาว่า สาเหตุที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะในอดีตหญิงสาวในภาพ เธอได้พบรักกับหนุ่มชาวมาเลเซีย และแต่งงานอยู่กินกันจนมีลูก วันหนึ่งสามีบอกว่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านไม่นานจะรีบกลับมา แต่ว่าเมื่อเขาเดินทางกลับไปบ้านเกิดของเขาแล้ว เขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย หญิงสาวได้แต่เฝ้ารอด้วยความทุกข์ทรมาน เธอจึงตรอมใจตายในบ้านหลังนั้น แต่ก่อนตาย เธอได้สั่งเสียลูกหลานของเธอไว้ว่า ให้เอารูปของเธอแขวนไว้หน้าบ้าน เพื่อเฝ้ารอว่าสักวันหนึ่งสามีของเธอจะกลับมา ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านในละแวกนั้นจึงเชื่อว่า วิญญาณของเธอยังคงรอคอยสามีของเธออยู่ในรูปภาพนั้น แต่ในปัจจุบัน รูปภาพดังกล่าวถูกนำออกไปแล้ว คงเหลือไว้เพียงตำนานที่เล่าขานถึงความน่ากลัวของบ้านหลังนี้